ขณะนี้รถเรากำลังจะไปเชงเม้งที่สระบุรี ตอนนี้อยู่บนรถแล้วครับ เดี๋ยวผมจะดูพนักเจ้าหน้าที่ที่จะไปด้วยกันนะ นี่มีตัวแปะเฮียทรงเอาถอดหมวกซะหน่อย <laughs> เฮียทรงนี่เฮียทรง <laughs> นี่รัตนา นี่เสยแดนเสิร์ฟน้ำ นี่หลานคนสวยทั้งนั้นหน้าแต่ละคนสวยๆทั้งนั้น <laughs> แดง นี่น้องกาญจนีหนูกาญจนีคนสวยพี่อีทมีไอ้หัวมัน มีไอ้ซอง <laughs> นี่กินกันใหญ่เลย นี่คุณนายอรุณีกับคุณนายรัชนีใช่ไหมกำลังกินกันอย่างอร่อย นี่คุณดารุณีกับน้องบิ๊กนี่น้องแอร์ <laughs> นี่เสียกบไอ้กบนี่น้องใบ ใช่ไหม นี่ไอ้โบ๊ทนี่เนสแฟนไอ้โบ๊ทนะคนสวยวันนี้โบ๊ทเอากางเกงขาดๆให้เนสใส่น่าสงสาร นี่ตอนนี้จะไปห้อง คาสิโน จะมาเปิดห้องคาสิโน มาดูว่ามีใครอยู่ห้องคาสิโนในรถบ้าง ห้องคาสิโนมีคุณอเนกใช่ไหม กัวเฮีย ใช่ไหม <laughs> นี่เสียสารใช่ไหมนี่เสีย <laughs> ตอนนี้มาอยู่ที่ห้องโชเฟอร์ครับ นี่เจ้าหน้าที่ นี่บัสโฮสเตส <laughs> นั่นโชเฟอร์ <laughs> โชเฟอร์ชูมือหน่อยต้องสองนิ้วหน่อย <laughs> นี่คือโชเฟอร์พาเราไปที่วิสุทธิมาคีรีโชเฟอร์ตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วนะ กำลังลงบางปะอินนะ ตอนนี้ประเทศไทยกำลังพัฒนา นี่ทางด่วนนะช่วงนี้กำลังขยายอยู่อีกเส้นทาง อีกหน่อยพวกเฮียกลับมาเนี่ยนะ จะจำทางไม่ได้แล้ว รัตนาเขาบอกเขาเป็นคนแก่ก็จะเข้าห้องน้ำเดี๋ยวโชเฟอร์จัดให้ <laughs> มาถึงอยุธยาเห็นป้ายอโยธยาลิงก๊อก รู้ว่าไอ้พวกที่ไทยสุริยะที่มาตีก็มันแอบตีตรงนี้เอง ตอนนี้มาฉี่ที่ปตท. ปั๊มปตท.นี่เรามารถคันนี้ ตอนนี้เรามาถึงวิสุทธิมคีรีแล้วครับ
นี่ไปทาง ใช่ขวานะคะ ป้าย 33
ถ่าย ถ่าย ถ่ายว่ามีใคร ถ่ายเฮียออสเขาว่าเฮียออส ไอออสอยู่ไหนวะ เฮ้ยผมขี้เกียจมันนะไอ้ผมที่ผมเบื่อ นี่ของไอ้ของกินนะ นี่ของเฮียซื้อไอ้ถุงอย่างนี้ของเฮียซื้อมาด้วยถ่ายนี่ข้างๆ นี่เว้ย ให้บัตรคนจนด้วย นี่แค่บัตรคนจนนะเว้ยนี่บัตรคนจนนะเว้ยมาถ่ายหน้า นี่บัตรคนจนด้วย นี่บัตรคนจนซื้อมาด้วยมาไหว้กงอาม่าด้วย ไม่ได้ขี้นะเว้ยโอเค ไอ้พวกไม่ดู มีบัตรคนจน มีบัตรคนจนด้วยนี่ดูได้ผูกเนคไทนะ ตอนนี้ กำลังเดินทางกลับ หลานๆก็เพลียกัน แต่ละคนก็เพลียกันแล้ว นี่ของกินกันเต็มห้องเพียบนี่ซื้อมาแล้วของกินเพียบไม่ต้องกลัว ครบยังครบยัง ครบยังครบยัง โชเฟอร์ก็ถามว่าครบยัง ข้างหลังข้างหลังส่งเสียงหน่อยครบยังดูดิดูดิดูห้อง ลงเรียบีครบยัง เดี๋ยวส่งมาแล้ว <laughs> ไอ้เด็กๆ3-4 คนที่ยืนอยู่บ้านมายัง โอเคโชเฟอร์ ล้อหมุน